สวัสดีนะคะทุกคน ในคลิปนี้มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ คลิปนี้เนี่ยดีจะพาไปสุ่มในส่วนของกล่องทองนะคะ หรือว่ากล่องพรีเมียมนั่นเอง โอ้โห ระดับเรานะ ก็ต้องเป็นการสุ่มแบบฟรีๆอยู่แล้ว ทีนี้นะคะ วิธีการสะสมเศษคูปองให้เป็นคูปองเนี่ย ก็คือกดไปที่ช็อปนะคะ เลือกคำว่าเบตเตอร์เลตค่ะ นี่กดไปแล้ว <laughs> นี่นะคะเราสามารถมากดได้นะคะ สะสมได้ทุกวันนะคะ ถ้าในส่วนของเศษคูปองเนี่ยได้ครั้งละห้า ห้าใบเนาะเศษคูปองนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของกล่องพรีเมียมเข้าใหม่กันเลยนะคะ กดไปที่กล่องเนาะ นี่เลย กล่องพรีเมียมเข้าใหม่นะ อืม บอกเลยนะคะ เข้ากับธีมฟาโรห์สุดๆเลยทีเดียว เรียกว่าเข้ากับธีม เอ่อ ซากโบราณคืนชีพ อ่า เดี๋ยวดูชุดกันก่อนเนาะ ก็ในส่วนของชุดนะคะ เป็นชุดนักรบแอลเลเลียนนั่นเองนะคะ กับส่วนหัวนะคะ ตรงนี้ โอ้ ข้างหลังนี่คืออลังมากนะ ข้างหน้าแบบ อืม เน้นขาวทองนะทุกคน เน้นขาวทองดำนะคะ แล้วก็ตัดน้ำเงินเล็กน้อย แล้วก็ชุดต่อมานะคะ ตรงนี้เป็นทางด้านของชุดเพลิงพยากรณ์ เอ้ย เพลิงพยากรณ์คือน่ารักนะว่าไม่ได้นะ แล้วคือแบบดูผ้าคลุมดิ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย นี่ ผ้าคลุมคือแบบสะบัดได้ด้วย เออ โอ้โห น่ารัก ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าของสกินปืน เอ็ม สองสี่ โอ้โห แล้วก็ในส่วนของสกินมินิค่ะ โกพารากอนวสัน อืม สกินปลาเก๋า ปลาเก๋านะคะ สะพายย้อนเวลา เวลสามนะคะ ตรงนี้ เวลสอง แล้วก็เวลหนึ่ง อ่า เป็นกระเป๋าที่ดูคลาสสิกมากๆเลย โอ้ ในส่วนต่อมาตรงนี้เป็นหน้าของสกินกระทะนั่นเอง กระทะย้อนเวลา อุ้ย เขากวางคือสวยนะ สวยมากเลย รอบนี้เป็นแบบออกแนวแบบเรียบหรู เออ แล้วก็ในส่วนของสกินหมวกนะคะ เอ๊ะ หมวกเคยเห็นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะ หมวกวิบวับเนี่ย ก็ในส่วนของอื่นๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ ชุดนักเดินทางเอ่ยอะไรเอ่ย ทีนี้นะคะก็ในส่วนของกล่องพรีเมียมตัวนี้นะคะ สามารถใช้คูปองกล่องพรีเมียมในการสุ่มได้ฟรีเนาะ แล้วก็จะมีการันตีเนี่ยทุกใบที่ห้า สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้านั่นเอง ทีนี้นะคะเราก็จะมาสุ่มนะคะ ทีละสิบใบไปเลย ทั้งหมดสามรอบนะคะ ก็จะติดการันตีทุกรอบเลยทีเดียว พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อุ้ยได้หมวก <laughs> โอ้โหย เรามีโอกาสจะได้แบบ ของแรแบบแร่แรบ้างไหม เออ จริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงอะเนาะ ไปะรอบสอง เฮ้ย หมวกพยากรณ์ เฮ้ย เฮ้ย หมวกเพลิงพยากรณ์ เฮ้ย น่ารักมากเลยนะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้รู้สึกแบบชื่น ชื่น ชื่น ชื่นใจ ชื่นใจ แต่แบบถ้าไม่มีการันตีดีจะไม่ได้อะไรเลย ดี ดีรู้สึกแบบนั้นเว้ย คือถ้าไม่มีการันตีก็จะไม่ได้อะไรเลย ปารอบสุดท้ายค่ะ สิบใบสุดท้าย งุย skin mini งุย skin mini น่ารักมาก ชอบ ดีใจอ่ะ ได้สิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะ ดีใจมากเลย อุ้ย แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือได้เพราะการันตีล้วนๆเลย คือไม่มีดวงจริงจังอะทุกคน เออ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ค่อยมีดวงนะ แนะนำสุ่มแค่การันตีก็พอแล้ว โอเค สุ่มในส่วนของกล่องทองหรือกล่องพรีเมียมเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขอแวะสุ่มครั้งแรกของวันในส่วนของ สิบ ยู ซี นะคะ สักหน่อยเนาะ ก็มาในส่วนของ Bumble Overlord กันก่อนนะคะ จะได้อะไรไหมนะ เอ้ย เขาได้แล้วอ่ะ อันนี้เขาได้แล้วทุกคน เขาได้ซ้ำ เขาได้แล้ว โอ้ย ได้รอบสองแล้วนะ มานี่เลยนะคะ Lucky Spin ในส่วนของ Scar L สิบ ยู ซี นะคะ ครั้งแรกของวัน อ้า เออ ได้เหรียญ อุ้ย โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะคะทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ กล่องทองเข้าใหม่แล้วก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะคะ สะสมคูปองมาไว้เยอะๆ แล้วก็สุ่มทีเดียวอย่างนี้ก็ลุ้นดีอยู่เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการดูคลิปถัดไปนั่นเอง บ๊ายบาย